อืม
เดี๋ยว
แกงนะ
สวัสดีตอนเช้าเช้าจ้าวันนี้ก็ตื่นขึ้นมาก็เราจะเดินไปใส่บาตรกัน ศูนย์รวมวัฒนธรรมของชาวคุ้มบ้านข่าชุมชนบ้านข่า รอพระจะมาใส่บาตรกัน
ต่างวัดที่วัดก็
นู่นยาวเหยียดไปถึงโน่น เตรียมรอเพื่อที่จะใส่บาตร คนก็เริ่มทยอยมากันแล้ว <coughs> หลั่งไหลกันมาละ วิถีชีวิตของชุมชนบ้านข่า วัฒนธรรมอารยธรรม <coughs> ของชุมชนบ้านข่าสวัสดีจ้า <laughs> จ้า
โอ้ย ตะไก่
ปะใส่บาตร
เป็นอะไร
สบายดี
สบายดี
เพิ่นไอ้มันติดโควิดเลยไม่ได้มาเพราะไม่
อืมอยู่เลยเดี๋ยวนี้
หัดเอาก็อยู่พันนาตั้งสิบกว่าปีแล้วสิบหก
อยู่มองเลยร้าน
อยู่ข้างวัดอุทาจารย์ ผ่านไปผ่านมาแวะไปหาเด้อแวะไปเล่นเด้อ
ข้างวัดนะ ก็ยังไปเสริมสวยดอก
ข้างวัด ค่ะ เชิญค่ะ
อืม
<laughs> ไปเราจะไปใส่บาตรกันนะคะ ซื้อไอ้ต้มจืดให้หรือยังให้คำพายัง ซื้อหรือยังฮะ
ร้อนนุดยังบ่ได้มา
อ๋อเหรอ อ๋อ <laughs> อันนี้คุณป้าคนสวย
จ้า
<laughs> มาใส่บาตร <laughs>
มาจักมื้อละ
มาเมื่อวานค่ะมาไม่ทันแห่แกนแกนหลอน
เมื่อวาน กันหลอด <laughs> มา
แกนหลอน <laughs> เพิ่นงดเถอะเนาะปีนี้มันก็เลย
อืม เออพันงดปีนี้บ่คือซุปี
เลยไม่มีจ้ะ
บ่ได้ม่วนแล
เลยไม่ม่วนเลย
เออ
<laughs> ไม่เป็นไร เอาสถานการณ์
ถ้ามันคือซุปีก็เบิ่งหมอลำเบิ่งฟ้อน
ใช่จ้ะใช่ เอาโควิดหายก่อนเนาะไปว่ากัน
อืม
<laughs>
จ้างว่า เฮ็ดนางฟ้านาง
มาดูวิถีชีวิต ชุมชนชาวบ้านข่ากันสวัสดีค่ะลุง
มาแล้วเอง
ลุงชิน <laughs> สวัสดีจ้ะเป็นไงสบายดีบ่ลุง
สบายดีอยู่
สบายดีเนาะ เออ แข็งแรง หุ่นดีแท้ตอนนี้นะหุ่นดีแท้
นึกว่าประมาณนำป้าหลอด
อ่า หุ่นดี หุ่นดี ตอนนี้หุ่นดี โน่นกำลังกำลังมากัน
โอ้ถ้าถ่ายตอนคาใส่คุณมาเรียกทราบ
ค่ะ ก็ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวนั่นไปเรื่อยๆ ให้ดูก่อน นั่งรอ
ให้ก็ได้วะที
อันนี้ก็พ่อค้าแม่ค้ามาขายของ เราก็ซื้อจับจ่าย กับข้าวใส่บุงใส่บาตร
สิบบาท สิบบาทจ้า
ฝากฝากหน่อยว่า
เป็นกันนั่ง
ผัก
ห้าร้อยก็ใช่เอากำละสิบกำละสิบบาทนะยกขึ้นยายรอดเออ
อ่ะยกขึ้น
เออกำละสิบบาทนะเนี่ย
โอ้สิบบาทโอ้โห เทียบเท่า เอ่อ ประมาณห้าสิบบาทนะเนี่ย โอ้โห เนี่ยเขาขายห้าสิบบาท
เออ
อ้าวที่พันนาสิบบาทนับฝักได้
เดี๋ยวนี้มันถือแล้วนะรอด
แค่ไม่กี่ฝัก สิบบาท โอ้ นี่กำละสิบบาทโอ้โห
มันออกหลายแล้วทั่วเดี๋ยวนี้
สุดยอด กำละสิบบาท โอ้โห ใหญ่มาก
คนรอพักคนงาม
กำละสิบบาท โอ้โห ผัก อือหือ อันนี้อะไรหมาก หมากน้ำเต้า
น้ำเต้าค่ะ น้ำเต้า เต้าก็อ่อนอ่อน น้ำเต้าอ่อนอ่อน
นี่ ผักใส่อ่อมผักชีลาวเฮาโอ้ยหมักเผ็ด
ผักชีผักชี
เป็นตาแซ่บแท้หมักเผ็ดน้อยนี่
หมูจ้า
อันนี้ ไข่ อือหืออันนี้ผักดอง
แกงได้ยังมาเลยก็ปลา
ผักบุ้ง
ผัก
กวางตุ้งคะน้า
ความ ผักซอมพร้อมเหรอ
อือหือ
ไปอยากเบิ่งเนาะผักซอม
เต็มเลย
ขึ้นลิฟต์
<laughs> อันนี้รอ การใส่บาตร ก็คือ ชาวบ้านก็จะเอาพวกผักพวกอาหารต่างๆมาขายเนาะ เราก็จับจ่ายใช้สอยหาซื้ออาหารไว้ใส่บาตรแล้วก็พวกอาหารสดประเภทผักเอาไว้กลับไปทำกินที่บ้านกัน ราคาไม่แพงถูกๆห้าบาทสิบบาท <laughs>
แห้งอยู่นะมันแห้งโคตรแห้งมันได้พอดีโดนมองห้าสิบบาทยังไหลได้อยู่โดน
ถ่ายป้าเลย วันนี้เราจะมาใส่บาตรกันจ้า มาที่บ้านข่าใส่บาตรกัน ตอนนี้กำลังรอพระมาเนาะ เดี๋ยวมาใส่บาตรด้วยกันนะจ๊ะเพื่อนๆ มาใส่บาตรตอนเช้ากัน ถ่าย ถ่าย ถ่ายเลยเนี่ย ถ่ายยาว พระมาแล้ว มาเร็ว อ่ะถือเลย ไปฝั่งนู้น ข้ามถนนไปฝั่งนู้น ไปเลย
ใส่บาตร ใส่บาตร เราอยากได้ทั้งนาโอ้ไปทั้งนาเหรอ
ท็อป ท็อป มานี่ดิ มานี่ เนี่ยถ่ายอย่างเงี้ย ถ่ายไปช้าๆอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ทำแบบเนี้ย จะได้เห็นเนี่ย อันนี้คือวิถีชีวิตชุมชนของชาวบ้านข่า ใส่บาตรตอนเช้ากันจ้ะ พระกำลังมาอีกวัดนะจ๊ะ จะมีสี่วัดเนาะ อันนี้ก็คือญาติโยมรอเป็นแถวอย่างเงี้ยจ้ะ กิจวัตรประจำวันตอนเช้าการใส่บาตร อยู่ตั้ง หกสิบเจ็ดปีแล้วอยู่พันนาไม่เคยไปอยู่ไหนกันละ พอพระเดินมาก็ค่อยๆหันมาทางนี้พอพระมาใกล้ๆเอากล้องตามพระ หันมาสิจ๊ะ
ยิงยาว ยิงยาวคุณ
สอนสอนมันมันทำให้เป็นได้
คุณ ถ่ายเอายาวไปคุณ
ถ่ายถ่าย
ถ่ายยาวไปคุณมันจะงามค่ะยืนยิงยาวคุณนะ
เนี่ยเวลาพระมาสมมติว่าพระพระเดินมาจากทางโน้นเนี่ยถ่ายพอพระมาใกล้ๆทางป้าก็ถ่ายมาอย่างนี้ถ่ายมาตรง ป้าใส่บาตรเนี่ยอ้อมไปอย่างนี้ช้าๆเนี่ยจนถึงโน่น อ่ะถือกับพระมาอีกรอบละอืมสอน
ยิงยาวคุณ ใช่
บอกจนเมื่อยนะ จะบอก
เห็น
ใช่ ยิงยาวไปคุณ
อันนี้วัดสุดท้าย
มาทางนี้มันจะเห็น ว่ามันไป
อ่า ถือกล่องข้าว วัฒนธรรม วิถีชีวิตของชุมชนบ้านข่าการใส่บาตรตอนเช้าคราวนี้ก็เสร็จแล้วก็จะกลับกันแล้วจ้ะทีนี้ <laughs> ซื้อกับข้าวกลับบ้านกัน โอเคนะคะเพื่อนๆวันนี้ใส่บาตรทำบุญกันแล้ว สวัสดีจ้าคลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า